ฟ้าฮ้องแม่นจ้ะน้องบอสพ่อใหญ่ว่าอยู่พอสาวอึ่งว่าอยู่ บอกเขาโทรมาเลย
คนอื่นเขาก็ส่งที่เที่ยวเขาคุยไม่เกิน5 นาที
เออ
ขับรถ ไม่ใช่ให้เขาลงสะพานมาแล้วก็ เจอปั๊มเชลให้เขาจอดอยู่หน้าปั๊มเชลนั่นแหละเขียนให้เขาไปขับรถ แต่เขาไม่รู้ว่า ไป
เสียงเหมือนตาหวานเย็นเลย เหนื่อยเลยทีนี้
เดี๋ยวรับเอง
เสียงเหมือนกันเป๊ะเลย ตาหวานเย็น
แม่นจะปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ ขอบคุณที่ยังมาเป็นห่วงที่ยังมาเบิ่งไลฟ์สดอยู่เด้อยังมาเบิ่งไลฟ์สดสาวอึ่งกับบ่าวเล็กอยู่เนาะค่ะ น้องบอสฝนตกฟ้าฮ้องพ่อใหญ่ว่าซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องพ่อใหญ่ว่าสาวอึ่งโทรหาพ่อ ค่ะมื้อนี้บ่าวเล็กก็สิอยู่ฮอด2 ทุ่มเด้อค่ะอยู่ถึง2 ทุ่มเพราะว่าวันนี้บ่าวเล็กเพิ่นจะคุยงาน เพิ่นสิมื้อเช้าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะค่ะเพิ่นยังคุยกับ คนส่งของบ่ทันรู้เรื่องเลยเนาะค่ะ2 ทุ่มก็จะลงแล้วพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ทุก6 โมงเย็น อยู่ กันก่อนเด้อค่ะจะสิฟ้าวไปจะสิว่าไปมิดซีรีมิดซีซีซั่น
พี่ให้ดู location ถามว่าเขาส่ง location มาเขาส่งให้แล้ว เขาถามว่าเราต้องเข้าทางไหน
<laughs>
เหนื่อยเลยถ้าตรงนี้
เอาถ้ามื้ออื่นถ้ารับก็บอกว่าลงเฮาลงมาจากหั้นแล้วเฮาก็ว่าต้องกลับรถก็ตรงมา
อ๋อมันบนอย่างไรหรอกครับมันมีสองกับรถนะกับรถแรกไปเทิดล่านะตรงโฮมโปรนะ
สิใหญ่ ฟ้าวไปหยัง
กับรถที่สอง
เพราะว่ามื้ออื่นมีงานแต่เช้าเนาะน้องบอลมื้ออื่นบ่าวเล็กไปรับของแต่เช้าแต่ตี 3สาวอื่นก็ต้องซอยบ่าวเล็ก กำลังคุยงานอยู่มื้อใดของมาก็จะคุยงานยากแหน่จักหน่อย น้องบอสฝากพี่อุดรด้วยเด้อ อันนี้น้องบอสจะเป็นแอดมินของบ่าวเล็กพาแซบเด้อพี่อุดร ฝากพี่อุดรหน่อยจ้าพี่อุดร เขามา2-3 มื้อยังไม่มี บ่ได้ยิน บ่ได้ยินสมอ บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน ฝนตกแห้งตี ฝากพี่อุดรด้วยเด้อจ้ะ พิมพ์พูดพิมพ์คุยทักทาย อันนี้น้องบอสเป็นแอดมินบ่าวเล็กพาแซบเอง โทษแท้แล้วก็กลัวโทษหยอกประมาณ3เทีย มื้อนี้ได้นึ่งปลาเด้อค่ะฝนตกทางอุบลปลาออกแกงทางกรุงเทพแล้วค่ะฝนตกทางอุบลปลาออกแกงทางกรุงเทพ ปลาออกแกงบ้านไป ช่องบ่าวเล็ก 3-4 มื้อแล้วค่ะ เมื่อวานก็เป็นปลาดุกต้มน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาแดก ซิมแจว ขอบคุณสติ๊กเกอร์สวยๆจากพี่อุดรจ้า แก้ของแท้ตัวนี้แบบพริกไปเนี่ย ออกหูวุ่นๆเลย หมักสกลอตสกลอต